ก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะ ช่อง Yamashiro TV วันนี้นะครับ ผมมีอะไรจะมาบอกครับ ตอนนี้ผมสร้างเรือนะครับลำใหม่แล้วนะครับ เสร็จอีกหนึ่งลำอีกหนึ่งลำกำลังจะสร้างเป็นเรือประจันบานนะครับ เป็นสองลำเลยนะครับ อืมผมมีโครงการสร้างเรือประจันบานอีกสองลำใน มายคราฟ นะครับมือแต่ว่า น่าจะยากน่าดูนะครับ เพราะว่าแบบนี้ ลำพวกเนี้ย ชุดเนี้ยเรือประจันบานสองลำเนี้ยอาจจะสร้างยากที่สุดของหมู่เรือประจันบานเลยก็ว่าได้ใน ใน มายคราฟ เนี่ยนะครับ ผมอาจจะได้ใช้การเร่งความเร็วนะครับแบบ speed up <laughs> นะครับ โอเคไปอย่าให้มันเป็นการเสียเวลานะครับสำหรับเรานะครับ เออไปกันเลยนะครับโอเค เราจะใช้เวลาอัดนานหน่อยนะครับ หรือเปล่า เพราะผมจะใช้การเร่งความเร็วอยู่นะครับ โอเค เข้าเซิร์ฟก่อนนะครับ โหลดนานหน่อยนะครับ มันนั่นมันเป็นแบบไม่รู้สิ โหลดเข้าเกมนานหน่อยนะครับ ผมจะเร่งความเร็วให้นะครับท่านผู้ชม ความเร็วจะกลายเป็นแบบโห speed up อะ <laughs> เริ่มจากการไปดูโครงเรือก่อนนะครับ ก่อนจะสร้างจริงๆนะครับ ก่อนจะเริ่มสร้าง เอาจริงๆนะครับ ถ้าเป็นผมแล้วก็ผมแบบแบบว่าผมต้องไปทำแบบข้างล่างก่อนใช่ไหมครับ เรือของผมเนี่ย แต่ลำนี้ไม่ใช่ครับ ผมจะสร้างข้างบนก่อนแต่อย่าเพิ่งมงนะครับ ผมยังไม่มงเอาพวกไม้พวกอะไรมาใส่นะครับ ผมจะ แบบผมจะทำแบบนั่นก่อนนะครับ แบบ แบบว่าผมจะทำแบบเอ่ออะไรวะ เดี๋ยวนะพระอาทิตย์จะตกเดี๋ยววะ นะขออันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอปรับ ให้มัน เช้าสักหน่อยประมาณ day แล้วก็ clear water ไว้ก่อน clear water ไว้ก่อนนะครับ อย่าให้มันตก โอเคนะครับ นี่นะครับ มันมีปัญหาเกิดขึ้น <laughs> กำลังต่อเรืออยู่ดีๆ มีปัญหาเกิดขึ้นครับ มันบั๊ก ไม่เห็นบล็อกนะครับ ก็เลยต้องทำนี้ ผมทำจนชินแล้วแหละแบบเนี้ย ท่านผู้ชมช่วยพิจารณาด้วยครับ ว่าเรือที่ผมสร้างสวยไหมหรือยังไงต้องปรับปรุงตรงไหนนะครับ ส่วนไอ้สองลำเนี้ย เดี๋ยวนะ มันเดี๋ยวนะท่านผู้ชมครับ เสียงพูดของผมกับ กับกับการเคลื่อนไหวใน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 เกมมัน เข้ากันไหมครับตอนนี้ ตอนผมทดสอบหนึ่งสองสามสี่ถ้าผมไม่ได้อยู่ตรงช่องเนี้ย ช่องตรงเนี้ย บอกผมด้วยนะครับ มันอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ มันอาจจะไม่ทัน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม <laughs> ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ มันอาจจะไม่ทันการผมนะครับ ผมการพูดอาจจะไปเร็วกว่าการขยับนะครับ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับท่านผู้ชม อันเมื่อกี้ผมนับถึงสามอะผมอยู่ตรงตรงตรงกลาง ตรงกลางอันนี้แล้วนะครับ ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางเนี่ย ผมนับถึงสามเมื่อกี้ผมอยู่ตรงเนี้ย ท่านผู้ชมว่าไง เอาละครับ ผมจะเริ่มเริ่มสร้างแล้วนะครับ เอาละ สร้างกันเลยแป๊บนึง ครับท่านผู้ชม ผมจะกลับมาอีกครั้งนะครับ ในตอนที่ผมทำเสร็จถึงนู่นนะครับ แล้วก็ทำข้างล่างมันเสร็จนะครับ น่าจะวันพรุ่งนี้ไม่ก็วัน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 จันทร์ <laughs> ไม่วันจันทร์ก็วันอาทิตย์อะผมจะลงอีกครั้งครับ ผมจะทำอีกครั้งอัดคลิปนะ คลิปนี้จะมีความยาวของคลิปโดยรวมผมจะเอาให้มันได้สูงสุดแค่ยี่สิบนาทีนะครับ ผมจะไม่เอาเยอะนะครับ เออเออตกตก เสียหน้าเลยกูไอ้เหี้ยเออผมจะเอาไม่เอาเยอะนะครับสำหรับเรือลำนี้เดี๋ยวไปไปอยู่เรือที่มันนั่นก่อน สำหรับเรือลำสำหรับเรือ Tawashiro นะครับที่ผมกำลังสร้างครับ ผมจะไม่ทำอะไรเยอะๆนะครับ แบบ น้อยๆไปก่อนนะครับ ผมจะไม่ ผมจะไม่ทำให้มัน เกินยี่สิบห้านาทีได้ไหมวะ <laughs> มันจะได้ไหม ถ้าลดถ้า ทำให้ความเร็วมันอยู่ประมาณที่คงที่ประมาณ โอ้ให้มันคงที่ประมาณสักหลายๆนาทีเลย ไม่งั้นผมอาจจะโอเคนะครับ ก็ขอ กราบจบคลิปนะครับกับในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ